ขอเรียนเชิญคุณอภิชัยดีบุรี นายกเทศบาลตำบลนาอา ร่วมทอดผ้าบังสุกุลนะฮะ ขอเชิญคุณสุรศรีบุรพา
เออเอาก็ฉากงานแต่งไง เออเดี๋ยว นั่งโต๊ะจีนก่อนแล้วโต๊ะจีน งานกิน นั่งโต๊ะจีนอ๋อ
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับสวัสดีครับ
บรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองกำลังจะเริ่มขึ้น ท่ามกลางรอยยิ้มที่เอิบอิ่มของครอบครัวทั้งสอง ที่ได้รับความกรุณาจากบรรดาท่านผู้มีเกียรติมาร่วมงานเป็นสักขีพยาน รักให้กับคู่บ่าวสาวในคืนแห่งมหามงคลนี้ เวลาแห่งการรอคอยที่เราทั้งทั้งหลายอยากจะได้พบได้สัมผัส อีกไม่กี่อึดใจ ท่านผู้มีเกียรติก็จะได้พบกับเจ้าสาวผู้ซึ่งโชคดีที่สุดแห่งปี ที่สามารถผูกมัดใจคุณเจษฎา ซึ่งเป็นเจ้าบ่าวที่อุตส่าห์พกพาความมั่นใจ และความรักมามอบให้ถึงที่ นับเป็นโอกาสแห่งความสมัครสมานสนุกสานใจที่หาที่เปรียบ ไม่ได้ บัดนี้ ผมขออนุญาตเรียนเชิญ คุณยานิสาดีสุทธิ และคุณอภิชัยดีบุรี ให้เกียรตินำพาเจ้าบ่าวเจ้าสาวขึ้นบนเวทีครับ
เอาไปจูงไปจูงเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวมาดิตั้งแต่หลังห้องเลย เออ จูงขึ้นเวทีเขาจูงขึ้นเวที เร็ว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 
ท่านคือผู้สร้างคู่สมพิรมหมาย
อ๋อเจ้าสาวเจ้าบ่าวขึ้นมาก่อน
เป็นหนึ่งชายหนึ่งหญิงคู่มิ่งขวัญ แบบเป็นอย่างสร้างครอบครัวช่วยเหลือกัน จึงเป็นวันร่วมยินดีขอบคุณมากครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ กว่าจะปีวันนี้เป็นที่ประจักษ์ก่อเกิดเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ กว่าจะได้มาพบกับโฉมไทยต้องมีผู้ยิ่งใหญ่ให้เกิดมา
เจ้าบ่าวหนีอ่ะ
บัดนี้ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวและเจ้าบ่าวขึ้นบนเวทีครับ ขอเรียนเชิญคุณ การทิตาสุริยวัน คุณธีรพงษ์วังคีรี คุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวนะฮะ และคุณ เสน่ห์ชัยแก้ปัญหา กับคุณขอเรียนเชิญนะฮะ คุณแม่เจ้าสาวมาไม่ได้นะฮะ ผมขอเลือกตัวแทนนะฮะ ซึ่งเป็นคุณยายฮะ ขอเรียนเชิญ คุณคุณที่มีจันปา จันยาพันนะครับ เรียนเชิญครับ
เอาเอาคุณพ่อคุณแม่ออกมาสิครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ สุขสันต์วันชื่นคืนแห่งความรัก วันนี้วันที่วันอังคารที่
สามสิบ
สามสิบ กันยายนขึ้นสี่ค่ำเดือนสิบ
วันพุธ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  วันพุธวันพุธวันพุธ
ท่านผู้มีเกียรติมาร่วมงานตามคันลองอวยพรให้คู่ครองครองบิดาเพราะด้วยรักปักจิตสนิทมั่นเพราะด้วยฝันจึงฝ่าฟันเพื่อวันหน้า คุณ คุณปัทมาวดีเคียงคู่มาพร้อมสัญญาจะสร้างฝันมั่นฤดีบัดนี้ถึงเวลามงคลยิ่งนิมิตมิ่งเลิกงามตามวิถีกราบเรียนเชิญคุณสุรเสกบุรพาประธานพิธีเป็นเกียรติร่วมยินดีประสาทพรคู่วิวาห์ณคืนนี้ครับกราบเรียนเชิญครับ
เออมาทานมาทาน อ๋อเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่มาวะ เออ
แม้วันนี้อยู่ด้วยกันสุขสมหมาย อยู่นานไปนานไปจนแก่เฒ่า
เฮ้ย
เฒ่าชราอยู่ด้วยกันมีลูกหลาน อยู่นานไปให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง
ขอบพระคุณครับขอเรียนเชิญท่านประธานคล้องมาลัยให้กับคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวครับเรียนเชิญครับ
เอา มาทาน คล้องมามาคล้องมาอะไรเร็ว มาคล้องมาอะไรมาคล้องมาอะไร มาคล้องมาอะไร
มาลัยรักสลักคำว่ารักยิ่ง มอบให้คู่ชายหญิงวันนี้นั้น คล้องที่คอหมายถึงตรึงสัมพันธ์แด่คู่ฝันคู่ชื่นให้ยืนยง ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับร่วมยืนตรงดื่มฉลองกับคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวในค่ำคืนนี้ครับเรียนเชิญครับ
ไม่ต้องยืน
ชัย
โย
ชัย
โย
ชัย
โย
ขอบคุณครับ